แล้วมาเล่นไฮโล ตัวฉันคือใหญ่บิ๊กกี้เป็นโค้ชผู้รีบ้านอยู่บึงการลูกสาวสบายลอยทองเบิงเด้อพี่น้องนั่นนี่พิการ
สองคนบ่มีเวียกงานเหตุการณ์เพราะนั้นโบกไปไฮโล
อย่าเป้าโถไปว่าไฮโลน้ำกลอีแม่
อีแม่จะยาป้าไปจะยายางไว้ให้คอยถามแน่เมื่อนี่มีทุนหลายบอจะกดละบอเงินเดือนนั่นแม่พี่การคอยได้แปดร้อยคอยบ่ได้หน่อยคือเจ้าดอกแม่
เอ้ยอีหาปากจะมาแก่ก็แม่นละแม่ กูบอกได้เป็นรอยเดี๋ยวกูจะจะประกอบมึงอย่ามาหยอกเด้ออีผีบ้าเงินเดือนกูได้เจ็ดร้อยแม่กูได้หน่อยเป็นหยังล่ะวะ
บ่ได้เป็นหยังดอกจ้าแนะนำสันดอกแม่จ้าให้เจ้าไปตัดขาเจ้าสิได้สองต่อ
มึงเป็นบ้าจะมาอีปอบจะไหนสิมาบอกแม่ไปตัดขาจะไหน
เอาแม่กะเคิดเบิง เงินเดือนผู้เฒ่าเกตร้อยคันแม่ตัดขาแล้วสิเป็นคนพิการบวกไปอีกแปดร้อยร่วมกันเป็นพันหาทุนเล่นไฮโลหลายกว่าเก่าผู้ได้แม่
เขาท่าอยู่ตัวละตัดออกเลยค่ะ
กับผมคนผู้ใหญ่ๆชื่อพ่อใหญ่ไก่เสียนใหญ่ชำนาญประเภทเรื่องการพนันผมบอกให้ยังเด่นจนคนซาวันนี้คอยดูเธอนาหาเจ้ามือมันต้องนาลารับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุนรับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุน อ้าวอ้าวอ้าวไปจังไดมาจังไดแม่ลูกคู่เนี่ย
อ้าวก็มาเล่นให้โลกคือเก่าคือเดิมนี่แล้วเออ
นี่ เป็นจังไดเมื่อวานที่มูเจ้าหมานบอ
ไหวมือว่านข่อยหมานแน่อยู่เดี๋ยวพ่อใหญ่ไก่
ดี
เออ
อันประมาณตะลอยเนี่ยละลอยเสียเงิน
โอ้ยมากะสมบ่หมานอยู่ดอกอีลอยแม่นเรามึงเป็นผู้ลงแม่มึงเป็นผู้จับกินน่ะนะ
เมาความแม่นได้หรอ
สวัสดีค่ะ อาพวงเป็นเจ้ามือใหญ่ อาชีพก็มักเล่นไพ่พอดิฉันเป็นเซียนไฮโล เล่นจนมีทุน เอามาสั่งเนี่ยสั่งโตใช่บ้านเขาเรียกไฮโซจะมีไฮโลฉันนี่ยืนหนึ่ง
พอ เปิดโตไงคักแล้วมึงเนาะโอ้ยเปล่าหลายว่าหมวกกันนอกมากับว่าถอดออกมาเลย
ใส่หมวกกันน็อกมาลอยว่าเป็นผีบ้า
ไม่ได้เป็นบ้าใส่มากันน็อกจ้า
รถมอเตอร์ไซค์เจ้าจอดไม่ใส่บัตรเนี่ย
ฉันเดินมา
เอา
เอา
<laughs>
มามาปูแป้นให้โลออกมาเล่นให้โล
แม่จะจะเสียงดัง
เออ แม่หยังล่ะ
ตำรวจสิได้ยิน
อีห่ามึงคอยเล่นเอาแต่ก็ไม่หยังเลย
แม่ อันเล่นไฮโลมื้อนี้อีแม่น่านักหนูเด้อ
ฮะ
แม่น่านักหนูเด้อ
แม่หยังก่อ
แม่น่านักหนูเด้อ
เอานักแม่มึงหยังไง
อันแม่ย่ายักหนู มาน้ำกันย่ายักกัน
โอ้
งักกับว่ายักไอ้ห่างักงัก
ยหน่อยอีลอย
จ้า
มันก็เป็นตาแม่มึงอยากโพดดอกไว้เนาะมึงก็ลงหมองมันหมันหมันกว่านี้แน่
เอากะหูไผหูมันอันเจ้าของยักเข้าไปเมื่อวานนี่เจ้าของคือประจาย
กูอ่ะ
เอาเลี้ยงมือบ้านก็คือเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือนี่ก็คือเลี้ยงมือนี่นี่แหละมันบอกเกี่ยวกัน
เอามือนี่มือหนากะโกงคือเก่านั่นละจ่ายมา
กูบ่ได้โกงกูบ่ได้โกงยังมาเลี้ยงมือบ้าน
เล่นกระจายมาจะสั่น
โอ้
คือเลี้ยงมือบ้าน
ยายา
ย
แล้วมือนี่
ขั้น
อดมานะ
ชี้โฉกันเถียงกันหาพ่อมึงอย่างมาเล่นเอามือนี่เป็นหนัง
ยายากเด้อบัดนา
มามาแทงเสียค่ะแทงเสีย
แท่งเสียใจไหนบ่ไม่ฉี่กุ้งไก่อ่ะ อ่ะชันชันชัน
อัน
เอา
ตั้งนาซีเด้อ
เออ
เสียเวลาเวลาเร็วๆมาหางเดือก
ฟังไม่ไง
เออ
เสียงให้โลแม่แม่ใหญ่จังไหนมาโพดแต่เบิ้งเสี้ยนสิลงบาดเนี่ย
ให้โล
อาลงเสียน
คอยสิโต๊ดห้าหก แล้วก็เต็งต่ำ
ไว้
มาลงมาเป็นแต่เสียแม่มึงเถอะ
ลงแบบเสี้ยนยังมาเนาะ
เส้นกับเส้นหูขี่หูดากดอกให้โลเขาตั้งหน้าซีเขากระโต๊ดสี่สามพุทธเนาะ
เออ
ผู้ใดยักเป็นหมาเด้อ
ที่สามมาออกดอกแม่ยักษ์ได้อเลย
เนี่ย
เอาเขา
ยายัก
เขาว่าติ่งได้ขี่รถโต๊ดได้ย่างแม่สิยักมาติ่งหาพี่ดอก
มันคือบลงทุน
เอาเงินมาแต่ลุงก็แล้วดอก
โอ้ย
เอา
หามึงเอ้ย
คันนิ่งแล้วก็เปิด
เอาเปิดเปิดพะยายใกล้
เอาเบิ้งน้ำกัน
เออเจ้ามือบชันเปิดนะ
เอา สี่
เออเออเออ
เอาสามมาบัดเนี่ย
ห้า
อ่า
หก เสียเสียดละไปบ้าเนี่ย
เอาผู้ละใบปัน
ใจมา
เอามา
กัน
ได้ละจะ
ของข่อย
บอ
ฮะ
อันนี้ของเจ้า
กว่ายายักมันเขียน
มันที่เกี่ยวกันแม่มึงไอ้ห่ามึง
เนี่ย
เอาฟังไหม
อ่ะชันไหมชันไหม เออนั่นจังสีนะแม่
เสียงให้โล่ข่อยฟังเดี๋ยวจังได้ข่อยกะว่าบ่ผ่านข่อยว่าเต็งตำเบิดเลยเนี่ย
ไอ้โลตัวไหน โอ้ยข่อยมากโยข่อยตำเอียวตำเอียว
ลอยล่องน้ำเนี่ย เต็งต่ำหมดหน้าตักเลย
เออ
พร้อมบัตรคนพิการแปดร้อยนะอยู่ในนี้
อ้อมจับเลยจับ
อีห่ามึง
ลองไป
อ้อมกระเทิงอ้อมกระเทิง
มึงเป็นบ้าสติคณะเขากินมึงสิได้เป็นคนพิการบ่คนพิการมันเป็นน้ำบัตรแล้วกูจะบอกให้
อ้อมเอาอ้อมเอา
ลงบ่ได้ติแม่
เออเอาบัตรไว้
เอานิ่งแล้วไปนิ่งแล้วไป
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว นิ่งแล้วก็เปิดให้กันเบิ้ง
เปิดพยังไง
เปิดไว้ไว้
อย่าเปิดไว้หลายเข้าใจบ่ดี
เอาสอง
เปิดไว้ไว้
สองสอง
สาม
สามสาม
อืม
เอี้ยว เนี่ย ไอ
โอ้ กินเรียบ
เอา
เอากินเรียบจะไหนให้ล่อออกตามแหม
เออ
คอยบ่ได้มา เอาผู้ใดว่าค่ะล่ะ
พูนใส่
พูดใส
ผู้ใดล่ะแม่
พูดทางไหนมาเล่นไฮโลนะ
ว้า ตำรวจ
จับจับเลยอีลอยมึงสิไปใส่อีลอยฮะ
อย่าจับนะ
ป้าที่โทษมึงจูบกูเนี่ยฮะป้า มึงจะไปไหน วะ โธ่ มึงกวนกูดิฮะมึงตาย
ปลอดภัยแล้ว
ไปแม่มันใส่บาตร ป้าโธ่
กำไร
แม่มึงก็จับหำกู
แม่
ว้า
แม่มาแม่
ทุนน่ะมันแลนบ่เอาหอดเงิน
มาเอากระตามาเอากระตา
ย่างว่าได้หรอกปวดขา
กระตากระตา ปวดขา ปวดขาแม่มันคือแล่นหันแถวบัด
ตายตายตายมันน้ำกูมากกว่าละบัดเนี่ยเฮ้ยกูไปนี่ใส่น้ำบัดเนี่ยเอา มันแหมนยังบัดเนี่ย ปลอมตัวปลอมตัว
โอ้ยตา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 ยโอ้ยป้ามามีไอ้แท้ ป้า บอกคนอ้วนแกได้มาแลนไว้ตายมันแท้ แลนบ่เห็นหอดสนวะนี่แม่ มึงเด้อถ้ากูจับได้มือไหนมือนึงกูจะเพิ่มข้อหาแล้วนะจะบอก ฝากไว้ก่อนเถอะ
ตายกูตายตายกูตาย
เจอแน่ที่สภ
แม่มึงจับได้บ่บอกอ้วนเดี๋ยวนี้จ้า
จับบ่ได้เลยครับ บอกคนอ้วนแลนไว้ ไว้ครับ
โอ้ตายกูตาย
แล้วสองแม่ลูกเด้อครับ ผู้หมวดจับได้บ่
จับบ่ได้เลยอีลอยโดดกวนมันกบ
เอาไม่หยังนะหมวดนั่งตูดหมดอยู่นั่น
แม่มึง เอาเลือสีไปถามเพิ่นเนี่ยไปยังหาเพิ่นเห็น
อุ้ยขอยว่ามันเห็ดเฟียง
โอ้ ปู
บ่เห็นเด้อซุ่มแลนหนีไฮโลนั่นน่ะ
โอ้ย คือบ่หันได้ว่าจังไดอยู่
มาแล้ว
สูมานำจับซุ่มเหรียญไฮโลแม่นบ่
ว้าย
ว้าย
เพิ่นคือหูจัก
เพิ่นคือหูจัก
อีอันหนึงอ้วนๆเป็นเจ้ามือแม่นบ่
บุย คิว
อีกสองอีอีหนึ่งเท่าๆอีหนึ่งขาลอยแม่นบ่
ว้าว
ปานตาเห็น
ปานตาเห็น
อะละละเบิดแล้วเบิดแล้วบ่มีผู้เรียนอยู่ดอกมีสำนั่นละ
ห้วย มันยังอยู่บอกอ้วนๆเด้ปูปรากฏเห็นบ่ปู
หาบักอ้วนๆติ
เออบอกอ้วนๆดอก
โอ้ยปูไปเห็นดอกลาปูไปเห็นสู้ไปน้ำเอารถนะคันนะ
มันมันสั่นงอกๆเสียบัด บอกอ้วนๆโว้วมันใส่เสียได้ไรตัวปูบอกอ้วนๆนะปู
หา สูคือหูจัก
มันใส่สโลงได้ปู
โอ้ยคิว
โอ้เห็นแล้วปูเห็นแล้ว
เอาสูเห็นอยู่สาย
มึงนั่งโคโมหมาอยู่เนี่ย ฮะ
เอา
พามึงรู้จะโดนบ่หูเมียติจับจับเลยจับเลย
พากูหลุดตะเหิง ว้าย
มึงจะไปไส มึงจะไปไส เขามาจับกูเนี่ยน้ำมันผุนเนี่ยน้ำมันเร็วๆ
สูจำกูอะไรดอกเฮ้ย นี่
เฮ้ยจับกูก็ไม่ได้หรอกเฮ้ย แม่มึงไอ้เหยียบน้ำ
โอ้ยตายตายหมวด เจ้าแลนออกหนาเจ้าเห็นบ่ว่าบอกว่ามันไปทางไหนครับ บอกว่าผมถามว่ามันไปทางไหนครับ โอ้ย ดึงออกกันได้นกหวีดอะนะ
กูว่าอยู่ก็คือปิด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 อยู่แม่มึง
โอ้ยจะมาบาอีหยัง
แกนแกจะแลนแกจะแลนแกนแกจะแลน
แต่ได้จิจับได้เบิดบัตร
เดี๋ยวอีเจ้ามือ
แกนแกจะแลน
มันก็แลนหันแม่มันแต่ว่า
ต้องจับมันได้ด้วยครับผม
แกจะแลนแกนแกจะแลน ว่าสิไลลืมอายบ่บังไหลลืมง่าย
ผู้ใดมาอีกบัตร
ฟ้าบ่ง่ายคันดินซ้ายบ่เปลี่ยนบ่วางง่ายให้แก่ภัย
จอดจอดจอดลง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 
ลงลง
ลงจังไหนมุเจ้าน่ะตัวลงข่อยเป็นผู้สันแหม
ว้าย แม่นหยังล่ะ
ที่นี่แหละเจ้ามือไฮโลคักคักเด้อ
เออหยาดแมนอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนครับ
ไปประชุม
เอาไปอะไรทำไมจะไปประชุมเหรอ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
แล้วกระเป๋าอะไร
กระเป๋าเอกสารฉันค่ะ
กระเป๋าเอกสาร
ค่ะ
ถ้ามันมีสิ่งผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ขออนุญาตตรวจค้นนะครับไปจ่าแหล่ไปเอามา
ครับผม
จะตรวจจะคนฉันตรวจฉันจะมาท่านเพื่อนมันสวยก็เพื่อน
เอามา ดึงมาอย่าขัดขืนเจ้าหน้าที่ป่ะ มันมีอะไรค้นดู นั่น ฝาไฮโลเนี่ย
ป้าแมนค่ะนี่ละกล้องเข่าหน่วยมันหลุดเสียใส่ผู้
กองข้าวอะไรเนี่ยค้นมาอีก นี่จานไฮโลเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละถ้วยลายคำจะไปมอบให้ผู้ว่า
ถ้วยลายคามอะไรเนี่ยชัดเจน หนีไม่รอดนี่แป้นไฮโลเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเอกสารจะไปเสนอโครงการงบน้ำท่วม
เอกสารเสนองบน้ำท่วม
ค่ะ
มันจะไปเสนอยังไง
ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
ลุ่มต่ำ
หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เป็นพื้นที่ราบสูง
ลาบสูง
ที่ราบสูง
หมู่เยียว
ว้าย อะไรล่ะ
อะไรหมูเอี่ยว
หมู่หนึ่งกับหมู่สี่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
มันเสี่ยงยังไงสองหมูเนี่ย
เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดง
สีแดงจริงๆ
ถ้าหมู่หนึ่งถึงหมู่หกน้ำท่วมต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไฮโล
หมู่สิบเอ็ดไฮโลมันเป็นยังไง
ลงทุนหน่อยๆได้หลายๆค่ะคันเป็นทหารกระจับกินเบิด
แล้ววันนี้ได้ไหมวันนี้
ว่าได้บ่เสียกับยูทุน
อยู่ทุน
อย่างแล้วฉันขอตัวนะคุณตำรวจ
จ้าเดียจับจับจับเลยจับเลย
ยึดของกลางไว้
จับมันเลยกูว่าเราตัวมันสิมาตัว
หยุดเดี๋ยวนี้
ดึงเอาจักรยานมันมาเอาของกลางมันมา ดึงมาไว้ไว้ ออกแห้งเนี่ยไปหยัง จะปล่อยมันไปดึงแห้ง ดึงดึงแห้งๆเอาตายยังไปโดดน้ำมันอยู่บาดดึงไว้ไว้เอาเอาเอาจักรยานน้ำมันมันสิบ่ทันมันเร็ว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 บาดที่โทษมันก็แล่นไว้แม่มัน
<laughs> ตำรวจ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 ไปตรวจตลาดแต่เงินสองบาทไปฝากกะลีกะลีและเข่าล่องสีเอาน้ำมันหยอดหีเต้นเดาะเต้นดองเต้นความบ่อกระดอหีหักเต้นความรักหีหักคอรอเอาอันเบิ่งแต่หึงก็หูจักว่าสิร้อง <laughs> เออเป็นคนยะสุเปลือกเลยแม่มักเล่นเขาว่าต้องฉลาดใช้หัวสมองได้แม่เขาว่าคนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดมาเลยไปใช้ละมูตำรวจค่อยเฉียงมูนั่นตาแล้วเหลือนทนละตำรวจร้อยเอ็ดนั่นเบื้องแรกก็ใส่ชุดขาวมาเปลี่ยนชุดออกมันก็สิว่าเข้าไปวัดไปว่ามันสิว่าเขาไปเรียนให้โลกอยู่ใส่ใช่ละลูกสาวเขาอยู่ใส่ละร้อยเอ้ยร้อยอยู่ใส่ละร้อยเอ้ยร้อยอยู่ทางล่างฝนคนทางไหนเนาะร้อยอยู่ใส่ละอีห้าเนี่ยก็ได้วะเฮ้อไม่หนังละ
แม่
เฮ้อ
แม่
เอาเอามึงจะติร้อย
เปลี่ยนสูตรแม่เปลี่ยนสูตรปลอมโต
มาเห็นคือแต่มึงไปได้สูตรมันจะใช้ระบาดนี่
ในมาแต่อเมริกา
บินไปอเมริกาผุติลูก
อเมริกาละสิน
เอาเว้ยสันขนมันก็ได้ลอยไปคือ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 
กุลุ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 
มามา เอาบัดเสียงห้องคือเป็นใจย่วง
นกกระจอกเทศห้องจังไดแม่
อีหามึงนกกระจอกเทศกระจิห้องเทศเทศฉันตัว
คือไปจื้อบ่ได้ดอกเนาะ
มา ย่างมา ย่างมาลีทั้งผีมันจื้อเฮาบ่ได้ดอก
เกียบแม่นกูบ่ฉลาด
คอยมาเลยความไปนี่ก็แม่นเฮียนเฮาละความน้องไปนี่มาอีหามันคอยย่างเอาเฮ้อเอาเจ้าอีหา
ไม่หยังแม่
แม่มึงติย่างลอยจะได้ตำรวจเขาก็จื้อได้ทนตัว
มาอยากลอยจังไหนแม่ข่อยเป็นลอย
เอากูก็เริ่มเข้าเนาะกันหาตำรวจมามึงอย่าย่างเด้อค่ะเด้อ
เอาบ่ยางให้ข่อยกิ้งเอาตี้
กันนั่งอยู่ซื่อๆเลยจะสุดเปลือกหลายเกิดเป็นคนน่ะมา
จื้อบ่ได้ดอกนะ
โอ้
ย่างมาพี่
โอ้ยหมวดเอ้ยมาจับยากจับซ่า
แม่มึงเอ้ย
ตำรวจมา
แท้คนไล่เดี๋ยวหา
อะ
คุณคุณจับจะได้กับบ่ได้จัก
จับ
จนว่าจักรยานขาดคอรอ
เถื่อ
ทางผีหามึง
กระจับบ่ได้ว่าได้ไหม
คันจับบ่ได้จังสี่นายไงไรเขาออกแล้วนี่เขาจะไปอยู่ใส่
แม่ข่อยสั่น
ตายกูตาย
กูเห็นสั้นนี่ฮะ
พอสิจื้อได้บ่แม่
อีหยังละบอด
กูเห็นสั้นกว่ามึง
ไปถามยายแล้วเมืองเปียงหาเราเห็น
เจ้าอย่าไปเมานะเพิ่นเด้อเจ้าอย่าไปเมานะเพิ่นเด้อ
เออไปไป เพื่อได้บ่เสีย
ห่วย
เราเสียจังไหน
มาฟ้อนใส่ล่มใส่แรงเนาะบัด คือบ่มีดนตรีฟ้อนใส่หยังเนาะ ยายสวัสดีครับยาย
สวัสดีครับ
จ้า
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอามายืนให้หยังยาย
แม่มาเที่ยวงานข้าวหอมมะลิโลกนี่ล่ะ
มาเที่ยวงาน
จ้าเลยมาพานกกระจอกเทศมาหาเงิน
โอ้ยนกกระจอกเทศบัดตี
จ้า
ผมไม่เชื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อุ้ย
อ่ะ
ผมเชื่อแล้ว
เออ
แม่นอีหลีตลอดยายเทศอีหลี
จ้า
เป็นที่ดอกยาย
จังได
เจ้าหน้าที่มาสิถามมาเห็นซุ่มหรือไฮโลแม่ลูกแล่นไกลไปนี่บ่ เอา
มาจังไหนล่ะลอยมาเห็น
สังเกตง่ายๆได้ยายผู้แม่มันสิดากแอกๆตัวยาย
มามีดอกไม่พยากแอกด้วย
ลูกมันขาลอยๆได้ยายเห็นบ่ปรากฏเห็นบ่
ก็ยังว่าไม่เห็น
เอามันจะไปใส่ไปบ้าแต่ห่วย เอาถามซื่อๆก็ซ่องสั้นแต่ละวะ
ป้าฉันจังไหนแม่ปวดขา
เอาไปเฮ็ดหยังมาจังสิปวดขา
ไปดำหน้าโลกา
ดับหน้าโลกาซื่อๆก็สิปวดขา
มาปวดจะได้ไปเตะไม่หาบกามันหล่มลงมาเลยเตะฉลาวะ
ซัวปะนี่ก็มีติจ้า
บ่ชัวดอกจ้าผู้เฒ่าบ่เมตตาย่างไปใช้มาใช้ก็จะเชื่อชาชา
โอ้
ลูกหลานไปใช้เบิดละวะ
โอ้ยหลานบ่มีไม่รู้ผู้เดียวมันเป็นรอยฉลาวะ โอ้ยอันนั้นอันนั้นอันนั้นนั่นบ่แมนมันเป็นบ้า
แม่แม่แม่ โอ้
มันเป็นบ้าตอนนี้ตวนเทละวะ
จ้า
มันเป็นตะมวนแถวเว้าน้ำเนจ้า
เอาเว้ามาสิเว้าหยังก็เว้ามา
มาน้ำพดอีหาง
เจ้ามาตะบ้านใด
โอ้ยมาเพิ่นไม่หยัง มาไม่หนังดอกจ้า อัน
นกนก
หยอกนกจ้ะหยอกนก
โอ
หัวน้กเจ้า
จะเอียงหัวหยัง
เอาเอา ไปยัง
หัวนกไปใส่
หัวอยู่ใส่หามึงหาแม่ร้อย แม่อยู่บุญหามึงหัวขาดถอดหัวออกมาคือนกกระทาเถอะ
ไม่หยัง
จังที่แหละค่ะนกกระจอกเทศพันธุ์ผีกระชือ
นกกระจอกเทศ
เออถอดหัวก็ได้
มาเห็นโกโดคือทอสวมแต่ฮั่น โอ้ยน้อยยายเอาสลายยายบ่มีหยังเจ้าที่ขอบคุณเด้อยายเด้อเออ
จ้า จ้า หากว่าพูดหลายๆ
เออ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่มีความผิดก็บ่เป็นหยังเออถามกันไปธรรมดา
ไปก็ต้อง ขันราว่ามีความผิดคือจับแม่ค่ะนะ
เอาจับถามซื่อๆแม่ยายจับถามซื่อๆ
ถามซื่อๆเขาไม่ต้องจับแม่หรอก
เอาเป็นหยังเดี๋ยวนี้ยาย
อย่าจับแม่
เอามันเป็นหยัง
อย่าจับแม่
เอาไม่ใช่อันนี้ แม่มึง เอา แม่น้ำหยังล่ะยาย
จังจันแหละบอกว่าอย่าจับมันก็เงี้ยวแตกซะแล้ว
ธรรมดาเราผู้หมวดผู้เฒ่าสายยุ่มบ่ดี
เออ
สิแม่นนี่ดีนะ
ก็ตื่นเนาะคน
เอายายไปไปไปยายไปแม่มึง
ให้ไปแล้วมันบ่
กลัวมันเชียนแตกไปยายเอานกเจ้าไปเลี้ยงเด้อ
ไปละ
บ่มีหยังดอกถามไปซื้อดอกยายโอ้มีมันเหี่ยวแตกอีดี
มามา แม่บ้านเฮาเขาปล่อยเฮาแล้ว
ไป
ธรรมดาเราผู้หมวด ผู้เฒ่าบ้านนี้หูจักทำมาหากินซอยกันตัวครับ
ฮะ
ผู้ละคนเลี้ยงนกได้ส่งต่างประเทศขาย
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเปียง
เอาคือยางจังสั้น
ปล่อยยางลูกก็
หยุด
เอาหยุดเฮ็ดหยังน่ะ
ถอยหลังขึ้นมาเบิ่งกันนะ
ถอยไปหยังล่ะ
ถอยหลังมาเบิ่ง ห่วย ขันว่านกก็คือสียางลอย
เขาสิบ่เจอได้ตีห้ามึงอย่าลอย
มันแม่นนกบ่
ลอยอย่าลอยอีห้ามึงอย่าลอย ย่างดีๆโดดเอาโดดเอาโดดโดดโดด
แง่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 อยู่บ้าน
โดดมึงจะย่างอีห้ามึงโดด โดดโดด
ยาย
นั่นกูว่าแหละตัว
เจ้าคือมีพิรุธแท้ยาย
คุณตำรวจ
เป็นหยังยาย
คุณตำรวจจะจับแม่ต้องการไปแม่ไปต่อ
จับเสื้อถามเบิ่งเสื้อได้ยาย
แม่บ่ได้เล่นแม่ไปจังหาร
มันจะเป็นหยังยาย
อย่าจับแม่
มันเป็นหยัง
อย่าจับแม่
เอา ยายนี่ไหม ไม่หยังบาด เจ้าจดแม่เจ้าจดดิจ้า
บ่
อันอันขอโทษเด้อค่ะแม่ขี่แตก
เยอะ เอาห้วย
โอ้ยเนาะ
บุ้ยหมวด ขี่อีหลีตัวหมวด
โอ้ย
แม่
จะมาขี่ตัวข่อยคนยังสิขี่ง่ายขี่ได้จานบ่แม่นดอก
ขี่อีหลี
อย่าบอกไปทั่วมันบ่แม่น
คันว่าเสียกับซีเมืองสัน
ห่วย
แม่นบ่สันน่ะ
แม่มึงก็ขี่อีหลี
มีหอดมีหอดในภาคเกษตร
ยาย
จ้า
ขี่เจ้าจ้างจางได้ยาย
ไปแม่ไปทอโอ้ยอย่ามาถ่วงทอบักหอย
บักหอยใส่ลูกไฮโลไอ้ต้อยอยู่ได้เนี่ย
โอ้ยหลวงพ่อแล้วมาแกงแล้วจูบดีดี
จูบลูกไฮโลเนี่ย
บักหอยโอ้ดู
จ้าแหละ บ้านมันออกปากได้จ้าแหละจับเลย
เล่นตาหาบาทสิบบาทก็สิจับอยู่ตี
บาทเดียวก็เอาสลึงเดียวก็เอา
บัดเมียเจ้าของแห่งตีแต่ดัมมี่ดอกนะ
เอาหน่อย แล้วแต่มันดอกอีนั่น อีลอยลูกสาวเจ้าไปทางไหน
ไม่ อีลอยมันบ่อยู่ดอกกูควมไปแล้วพูดควมสักกะชีไปพูดคุณตำรวจ
มันจะไปใส่มาแล้วน้ำก้นจะมาบังหัน
ไปแล้วอีหลีอีฉันบ่ตัวดอก
จะมาขี่ตัวคอย
ไปแล้วอีหลี
มันจะไปใส่
ไปพูดนั่น พูดนะพูด
อีนกกระจอกเทศ มึงยางมึงก็น่า
ตั้งใจเด้อลูก
มันมันหนาวหรือมันหยังมันคือสั่นคักแท้ ยาง โอ้
ยามึง มันเหยียบน้ำเมื่อใดบู
ยางไว้ไว้ก็นั้น
โอ้ย
ถอยหลัง
โอ้ยจะเดินหน้ากับป้าแห้งละล่ะเจ้าหน้าที่
ถอยหลัง
เออ เอาเห็นความเพื่อนว่าล่ะจ้าจะได้ ยางซื่อๆเนี่ย นมหาแห้งรถที่หามึงเขาจะย่างลอยกว่านี้
เดินนะ
นั่น เห็นบ่นั่น
ถอยหลัง
เออ
ถอยหลัง
จ้า
ว้าย หยุดมึงกันนะมันเป็นผู้ใดอยู่ในหุ่นนกมันคือเฮ็ดคือเด้อเหรอ
บ่มีดอก
ปาดติเธอบ่มีดอก
นกอีหลีละ
ตี
นกเทศนก
นกนกแท้ตี
นกแท้นกแท้
เบิ่งกันน่ะเบิ่งกันน่ะ ออกมาออกมา
ออกมาโลดลูกนั่น
เอ้ยนั่น
อีหามึงจะประหยอกเขาอยู่
ออกมา
จ้า
โอ้
มันบ่
ปลอมตัวเนี่ย
ทวนปานใด
มึงจะไปไหน ฮะ ป้าโทมึงคือเศร้าลอยไว้แท้ไปนั่ง จับตัวแล้วจ้าแลมาเอากุญแจมือมา
ครับผม
เบิดมือเบิดเบ็ดเราเมื่อยน้ำซุ่มเนี่ย
บ่รอดแล้วล่ะเฮาล่ะ
อย่าไปไม่นี่ก็อยู่นี่
เอออยู่นี่แหละ
มาแล้วครับกุญแจครับ
เอาคือเอามาอันเดียวผู้ไล่มีสองคนผู้ไล่มีสองคน
ผมหาเบิร์ดสอนอแหละครับมีอันเดียวนี่แหละครับ
อยู่เทิงตู้อยู่เทิงตู้คือบ่เอามา
แล้วเจ้าหมวดคือบูจักเตียมากขสัน
เจ้าเป็นลูกน้องคอยจะต้องเอามาให้คอย
เจ้าบูจักเตียมา
เจ้าเฮ็ดบ่ถึงจะต้องเอามาให้คอยเจ้าต้องเอามาให้คอยเจ้าเฮ็ดบ่ถึง
เจ้าบูจักเตียมาโหดหัวแข็งฮะ
เจ้าเฮ็ดบ่ถึงได้จ้า
เอาเอาเอาเศร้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 า
อ้าว
เถียงกันหาพอชุหยังเดี๋ยวนี้
ไม่อย่าง
เปลือกแม่มันถลอกมันฉลาดไปย่ำไปตั้งด้านเอาเงินค้อนนั่นตีชูนั่น
ประจำลำ
บ้านไหนบ้านนั่นกูมาเงินเถอะแม่หนังเถียงกันได้หยังก่อ
มันมีอันเดียวนี่แม่กุญแจไหม
อ๋อคุณแจมีอันเดียว
เออ
ผู้ใดไม่จักคน
สองคนเจ้ากับอีลอยนี่อีนกกระจอกเทศเนี่ย
สองคนเจ้าก็ใจผู้ละแขนสันตัว
ใส่ผู้ละแขน
เออกันเฮ็ดบ่เป็นมานี่แม่สิเฮ็ดให้เด้อลูกเด้อ อามาเอาแขนหนึงนั่นมาจังสีนี่
แขนไผ่
แขนเจ้านั่นล่ะนี่จังสีกระใจจังสีเด้อลูกบานโจงใจดีๆผู้ไล่เขาหนีเดี๋ยวจุดจับบ่ได้บ่ได้ขึ้นเงินเดือนเด้อ
เอา ใส่สี่บ่
บางนึงก็เอาแขนหนึงนั่นมาจังสีเนี่ย
อ่ะ
มันก็แล้วทอนตัวมันสิไปยากจังลูกหล่ะแม่ใจดีเด้อ
โอ้ โอ้ เอากุญแจไขออกไปทางไหนจ้า
จะไปถามน้ำมันคุณเจก็อยู่น้ำกูพี่แล้ว ลูกทำไมอีห่านี่มึงยางหาแม่มึงหยัง
เอาเฮ้ยบวช
จ้าแดดจับมันแม่
จะมาทำไม
มึงสิไปใส่ อีลอยมึงสิไปใส่
อยู่เดี๋ยวนี้
เท่า มึง อีเท่ามึงสิไปใส่ จับ
แม่งเอ้ยฟาดเกี่ยวกู
จับ
รอยยิ้มเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจทีมตลกสารบันเทิงศิลป์ครับบิ๊กกี้ศรีนานวลหม่อนศรีลำลวงเอาพ่วงปากกายายแหล่โสตา